พี่เนยได้เกมไหมครับ
อ่ะเรากดออกเกมมาเนี่ยไม่ได้ออก
อีเวนเนี่ยกูกดมาแล้วเดี๋ยวกูเคกดออกมาแล้วเร็วๆ
เอ้ายังไม่ได้ออกเลยเออออกแล้วอ่ะถามใหม่
เข้ายังเข้ายังเข้ายังเบื่อเบื่อเบื่อมามาไปพี่เนยไปกดเลยกดเลยกดเลยโอเคโอเคเฮ้ยจัดอันดับปะเนี่ยพี่เนยพี่เนยพี่เนย
เข้าแล้ว หืม
ไม่อยากได้หรอกดอกไม้หรือตุ๊กตาอยากได้คนธรรมดาที่อยู่ข้างกันก็พอ
อยากได้ใจได้ไหมอะ
อยากได้ตีนะป่ะ อ่ะไม่ไม่ไม่เธอเธออยากได้อะไรอะเรามีให้เธอทุกอย่างอะเธออยากได้อะไรเธอบอกเราเร็วเธออยากได้อะไร
อยากได้อยากได้ดาวที่อยู่บนฟ้า
งั้นเธอเอาใจเราไปก่อนได้ไหมอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ไม่พี่เนยเอาตรงๆสาระเลยนะพี่ห้ามโกหกนะตอนนี้พี่มีคนคุยไหมคำเดียวเลย
ดาวฮะ ไม่มี
ทำไมอะ
ไม่รู้ดิ
เอาตรงๆนะถ้าพี่มี
เบื่อมั้งไม่อยากคุยกับใคร
หัวตอง แล้วอยากคุยกับเราไหมอะ <coughs> เราถามว่าเธออยากคุย
ไม่อยากคุยกับคนหม้อ
อะไรนะ
ไม่อยากคุยกับคนหม้อ
เราไม่ได้หม้อนะบ้านเราใช้แต่จานอ่ะบ้านเราไม่มีตังค์ซื้อ
ว้า โอ้ my god
เธอขึ้นไม่ชาร์จเลยเดี๋ยวโอเคเนี่ยถ้าไม่ได้เราเธอตายนั่นน่ะเรายิงให้น่ะ
โห อย่าบ้ามันอยู่ในโคโนยิงเนี่ย
damage เราเต็มเต็ม damage เราเต็มเต็ม
ดาอะไรนะ
damage
นามูเรีย
และและดาแนนนะอ้าวเงียบเลย
ไม่ได้
<laughs> เฮ้ย หัว
ไหวไหมไหวไหม
หัวหัว
โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรแบบง่ายๆเลยนะครับคนดูนะตอนนี้เพชรที่ผมมีอยู่ในเกมแค่แปดสิบสามเพชรนะครับโอเคนะคนดูวันนี้เราอยู่กับเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับคนดูนะตอนนี้ผมเติมเงินมาแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับคนดูนะต่อไปผมจะทำการสุ่มของรางวัลนะครับคนดูวันนี้ที่ผมจะสุ่มเนี่ยจะเป็นโยกสล็อตนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคนดูว่างบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะครับไปกดเริ่มสุ่มเลยเดี๋ยวมาดูกันทีแรกมันจะแตกหรือเปล่าแต่ทีแรกเนี่ยผมว่าแตกยากนะคนดูใครถือว่าแตกนี่ก็สุดยอดแล้วโอ้โห โอ้โหก็ส่อแววแล้วส่อแววส่อทุ่งไม่ได้รับรางวัลเรียบร้อย เรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อยไม่ได้รับรางวัลเรียบร้อย อ่าเยี่ยม เฮ้ยหนึ่งพันห้าร้อยเชลคนดูถ้ามันแตกอะไรคือมันแตกเลยดีกว่าผมนึกว่ามันต้องตรงสามล็อกอะหนึ่งพันห้าร้อยเชลคนดูสามร้อยผ่านพันเพชรมาแล้ว แม่งเอ้ยไม่เคยสุ่มเลยอันเนี้ยแม่งคุ้มขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูไปทีนึงกูใส่แม่งหมดสแกปอะหมดสแกปอะคุณนึกว่าแม่งต้องเรียงกันสามอันแม่งเอ้ยถ้าออกกันไหนคือได้เลยเหรอเฮ้ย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  โทรศัพท์เฮ้ย ไอ้เหี้ยสามพันเพชรสองครั้งเลยเนาะโอ้มาดิกูชิวละกูชิวละเอ้าคนดูชิวแล้วหรอหรือว่าอะไรครับเนี่ยมาฟักก้านะเราจะรับของรางวัลนะครับคนดูนะนี่นะครับเราได้มา หนึ่งพันห้าร้อยเชลสองอันนะครับคนดูสามารถเอาไปเติมในเว็บได้เลยนะครับนี่นะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะคนดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โหโอ้ใช้ได้จริงชิวๆอ่ะคือแบบว่าชิวๆอ่ะครับเอ้า เจ็ดพัน เพชรแล้วเหรอเออตอนนี้พี่เป็นสิบสามเพชรเสียแค่หนึ่งร้อยนะครับทุนแค่หนึ่งร้อยนะครับคนดูนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะนะครับสำหรับเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับเราบอกแล้วเราอ่ะไม่ใช่
ไหว
คนรวยหรอกแต่เราเป็นนักมวยดูแลคุณได้ทำไมหรอ พี่เนยพี่เนยพี่เนย
ฮะ
เขาดาวอ่ะมีแค่สิ้นปีแต่ถ้าเรารักพี่อาจจะมีตลอดไป
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นมุกเสี่ยวอ่ะ
อะไรเล่นมุกเสี่ยวมันไม่ทำให้เธอเสี่ยวบ้างเลยหรอไม่เอาตรงๆนะถึงเราจะมีแค่มุกเสี่ยวไม่ได้มีทองไม่ได้มีเงินแต่หัวใจของเราอ่ะมันวิเศษยิ่งกว่าอะไร พี่เนย
หึ
แล้วพี่พอจะเปิดใจให้ไอ้แพนด้าคนนี้ได้ไหมอ่ะคำเดียวเลยขอแบบสาระไม่โกหก
ได้
ใช่เหรอ
ได้ได้สิ
ได้อะไรอ่ะได้แค่พี่น้องหรือเปล่า
ใช่เป็นได้แค่พี่น้องเป็นได้แค่พี่น้องเป็นได้แค่พี่น้อง
โอเค โอเคเว้ย
อยู่ไหนวะนี่เอ้า เป็นไรอ่ะ เพื่ออะไร แค่นี้ต้องฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ถ้าชีวิตเราไม่มีเธอเราก็ไม่ควรอยู่ต่อไปหรอก <coughs> เพราะชีวิตเนี้ยเราเกิดมาเราบอกเราบอกกับทุกคนไปแล้วว่าแฟนเราอะชื่อเนยแค่คนเดียว
เออ
พี่เนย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 
หึ
<coughs> ที่นี่ที่ไหนนะครับเนี่ยใช่ที่รักหรือเปล่า
กูกำลังจะต่อเลย <laughs> มุกนี้ใครก็รู้
อ่าเอาไปไปจะเปลี่ยนโปรไฟล์เด็กแค่ไหนเราก็จำเธอได้เพราะเธอคือความอ่าเอาไปเอาไปเอาไป พี่เนยพี่เนย พี่เนยปลากระพงอ่ะมีก้างแต่อยากให้เธอรู้บ้างว่าคนข้างๆอ่ะมีใจ
หึ ตูดตูดตูด
อืมแล้วแต่เราบอกเลยไงถ้าชีวิตเนี้ยถ้าชีวิตเนี้ยเราไม่ได้เป็นแฟนกับเธออะเราไม่ขอทำอะไรอีกต่อไปเราขอนอนอยู่นิ่งๆเฉยๆข้าวปลาเราก็ไม่กิน
โอ้ ก็
แต่เราหิวนิดหน่อย พี่เนยพี่เนยพี่เนย
หึ
ถึงแม้ ทะเลอ่ะจะมีคลื่น
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยไม่ฟังเลยเล่นแต่เกมเวน
เอ้าเอาอันนี้ฟัง
ฟังเสียงหัวใจของเราบ้างไม่ใช่ฟังในเสียงเกม พี่เนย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 
ในตู้เย็นมีแต่ของในขนมมีแต่เลยเคโด
พี่เนยพี่เนยพี่เนย
ฮะ
ถ้าถ้าเธอถ้าเธอไม่ชอบขนมอ่ะก็หันมาชอบผมบ้างก็ได้นะ
ว่า โอ้ย ขาดทุย
ได้นะแนน พี่เนยอันนี้อันนี้อันนี้พูดสาระเลยเนี่ยพี่พอจะเปิดใจให้ได้ไหมเนี่ยขอเลยอันนี้ขอเลยไม่พูดเยอะดีกว่าได้ไหมพี่ขอคำเดียวเลยถือว่าเมตตาเด็กตัวน้อยๆตัวผอมๆหน้าตาหล่อๆคล้ายๆแบมแบมหน่อย
อะไร อะไร ตัวผอมผอม
มาหนึ่ง
ผอมจัด
กูถามว่ากูผอมไหมเนย
ผอม
เออก็อย่างนั้นอยู่แล้วพี่ก็รู้นี่
ดาวหนึ่ง
สวยแฟนเขาเก่งที่สุดกุย เนยเนยเนย
ดาวสอง
ลาดกู
ไม่รับ
พี่เคยพี่เนยพี่เนยพี่เนย
หึ
พี่รู้ไหมทำไมด้าชอบแบบว่าพี่พูดอะไรด้าเชื่อตลอดอะ
พอดาวหูเบา
ไม่ใช่กระเพาะ ที่เขาจะฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง
โอ้ยไอตัวเล็กของเขาว่าโตเต็มวัย
อ่างงก็นี่ไงเพลงนี้เนี่ยโอ้ยที่เขาจะฟังที่เขาจะฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไงอ่ะโอ้
เพลงไหน อ๋อแล้วใครจะไปคิดทัน <laughs> อยู่ดีก็ไปเพลง
เออ พี่เนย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  ถ้าตอนนี้พี่ไม่มีใครอ่ะเปิดใจให้ก็ได้ก็ได้นะได้แบบก็รักพี่มาตั้งเป็นปีแล้วอ่ะเรารู้จักกันมาเรารู้จักกันมากี่ปีอ่ะเราคบหากันดูใจกันมากี่ปีแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งปีเต็มๆแล้วอ่ะพี่ยังแบบพี่ยังเมินอ่ะ
ก็ตอนแรกก็ดีใจนะแต่ว่าตอนนี้มันแบบ เฉยๆแล้ว พี่น้องก็ดีอยู่แล้ว
ทำไม อ่ะ
ใช่ไหม
ทำไม ทำไม มึงฆ่ากูเลย มึงฆ่ากูเลยเว้ย มึงฆ่ากูเลย ถ้าชีวิตนี้เราไม่มีเธอเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่อีกต่อไป
เอาไปตายวงทำไมอ่ะ
เอา
น้องชาย
ลืมไปว่ามีดฟันเราไม่ตายเราขอโทษเพราะเราเป็นอมตะถ้าชาตินี้ฉันใด เราไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอแพนด้าและหนูเนยไม่ได้คบกันโลกนี้จะวิบัติและอับสิ้นอนาถการและนานเทิน
มาตองควงไหม
เราไม่อยากได้ซองควงเราอยากได้ความรักที่มันเป็นพวงมากกว่า
ปืน อืม พวงหรีดเหรอ
อะไรนะเนย
พวงหรีด
พวงหลีด คลิปที่แล้วเหลืองไม่เอาพวงหลีดอะไรล่ะคะที่รักโอ้ยสุดสวยไปอะไรล่ะครับเนี่ย อะไรครับจะอ้วกพ่อมึงไงเอ้ย พี่เนยอันนี้อันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยอะ
ไม่น่ารักเลย
พี่ชอบพี่ชอบผู้ชายแบบไหนพี่พี่ชอบผู้ชายแบบไหนแบดแบดปะ
ชอบแบบด้า
ไม่ไม่โอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ち
ชอบผู้ชายแบบทรงเสาทรงเสียอะไรเงี้ย
หาเมียซ้อเปล่า ไม่พี่ชอบผู้ชายสไตล์แบดแบดปะล่ะ
แบดบอย
เออชอบปะเดี๋ยวเป็นให้
ชอบชอบ
อีเนยควายมึงรักกูไหม
ฮะ
อีจ้อไปเที่ยวกูไหม
ไม่เป็นไร
ผู้ชายสไตล์ bad bad ไม่นะถึงถึงเราจะไม่ bad อะแต่เราก็แต่เราแต่เราก็พร้อม sad ตอนไม่มีเธอนะเพื่อนกูตาย พี่เนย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 
ว่า
คนชื่อเนยคนชื่อด้ามีแต่คนบอกมีแต่คนแฮชแท็กบอกด้าเนยด้าเนยอ่ะแบบว่าด้าเนยหน้าเนยแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาแบบแฮชแท็กให้คบกันพอดีแบบอันนี้ไอ้ด้าก็ไม่ได้ชอบพี่หรือว่าอะไรนะแต่ว่าคนดูเขาแบบบอกว่าพี่แบบเออเหมาะสมกับไอ้แพนด้าอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆไอ้แพนด้ามันเหมาะสมกับพวกแบบลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพี่อยากโทรมาคืนนี้ไม่ว่างนะคุยกับดีเจโซดาโทษทีพี่จำได้ไหมตอนพี่ห้าขวบตอนที่พี่นั่งตักด้าและด้าจับมือพี่เล่นจำได้ปะเนี่ยประมาณนั้นอะจำได้เปล่า
จริงเหรอ
เนยเนยฟังด้าก่อนมึงก็ตึงเกินมึงตึงเกิน
อุ้ย กำลังตึง
พี่เอาเลยเนี่ยจังหวะนี้นะพี่จังหวะนี้แหละตาย วันนี้แหละจังหวะนี้จังหวะนี้หนูเนยละวันนี้หนูเนยครับม้วนไปม้วนมาครับสุดที่รักสุดที่รักของไอแพนด้าม้วนไปม้วนมาสุดที่รักของไอแพนด้าม้วนไปม้วนมาพี่เนยพี่เนย
ฮะ
ส่องส่องกระจกอ่ะเจอเงาค้นใจเราอ่ะจะเจอเธอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
จะอ้วกพ่อมึงไง มันไม่มีความรักกลับมาเลยเหรอมันมีแต่ความอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยเหี้ย
โอ้ เอฟสี่
อันนี้ อันนี้เธอเก่งเหมือนใครไหมเนี่ยเก่งเหมือนเราหรือเปล่า
ใช่พี่รักสอนมาดี
ใช่อ่ะอืม ไม่อยากรักไม่อยากรักใครเพิ่มแต่อยากรักกับคนเดิมๆไปนานๆอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะหนีเราไปมีแฟนไหมนะอืม พี่เนยพี่เนยพี่เนย
ก็บอกว่ายังไม่อยากมีใคร
ทำไมเธอไม่อยากมีใครอะเราก็พร้อมเป็นชู้ที่รู้งานน่ะทำไมเธอพูดแบบนี้อะเนยคืนนั้นของเราล่ะที่เธอข่มขืนเราอะ เราจะฆ่าตัวตายเธออย่าห้ามเรา เธออย่าห้ามเราไม่ไม่ ไม่ พี่เนยมึงจะรักกูไหม มึงจะรักกูไหมอะไรนะ
ไม่ ไม่รัก
ไม่มีอะไรฆ่าข้าได้งั้นเหรออยากตายแต่มันไม่มีอะไรทำให้ข้าตายได้เลย ข้าขอ ข้าขอ
ไม่ต้องมารักกู
ให้ นายออยลอยขึ้นมาในหัว พี่เนยได้ขอมีชู้ที่รู้งานได้ไหมพี่คำเดียวเลยได้ไหมฮะพี่เนยได้ไหมคำเดียวพี่ข้อคำเดียวเลยได้ปะ
อะไร
ได้ขอมี
พี่ยังไม่มีแฟนเลยจะเป็นชู้ได้ไง
งั้นงั้นก็เป็นของด้าคนเดียวแล้วกัน
ของดาน่าจะหลายคนนะดูทรง
ฟึ้ง ไปหนึ่งไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ พี่เนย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 
ว่า
คอมอะต้องมีเมาส์แต่ในใจเขาอะมีแค่เนย มีอาการไหม มีอาการไหม หืม
มีนิดนึง นิดนึง
โอเค มันก็แค่เป็นแค่นิดเดียว
โอ้ยเขิน แม่
พระเจ้าจะไม่มอบความรักให้คนตอแหลอย่างเจ้าไป พี่เนยมันไม่รักกูอะคนดูดูมันดิ มันไม่รักอะมันบอกมันไม่อยากมีใครอะคนดูถ้าคนดูกดถึงสองหมื่นไลค์ผมจะเจอหน้าจีบแบบจริงจังผมจะไม่สนโลกว่ามันจะมีใครหรือว่ามันไม่อยากมีใครผมจะเอาแต่ความอยากความได้แล้วมันหัวเราะอะไรในเกมเดี๋ยวกูเคไอ้อ้วนครับเดี๋ยวกูเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคนดูนะพี่เนยพี่พูดไป <coughs> คลิปนี้ขอกี่ไลค์คนดูเขาจะให้หรือเปล่า
เออคลิปนี้ขอหนึ่งหมื่นไลค์นะคะ ถ้าชอบก็
สบายสบายสบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่า เหลี่ยม ไม่นะครับคนดูเอาตรงนะคลิปหน้าผมจะเดินแบบว่าจีบแบบตรงตัวเลยเอาตรงกูจะอยากได้คนนี้เป็นแฟนอะได้อยากได้คนนี้เออ ถ้าเธอแบบติดขัดเรื่องอะไรบอกเราได้นะเธอคบกับเราอะเธอไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยเราก็จะไม่ทำเหี้ยอะไรเหมือนกัน
สลับไว้ก่อน
ดูดิเราจะเอาอะไรแดกโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย